สวัสดีครับ วิเคราะห์บอลเต็งโปรแกรมฟุตบอลวันที่ สอง กุมภาพันธ์เวลาตีสองสามสิบนาทีครับ เราอยู่กันในศึกเมืองเบียร์บุนเดสลีกาเยอรมันครับ คู่ระหว่างไฮเดนเฮลเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเสือเหลืองโบรุสเซีย ดอร์ทมุนด์ครับ สถิติการพบเจอกัน สอง นัดที่ผ่านมาเป็นทางด้านโบรุสเซีย ดอร์ทมุนด์ครับ ชนะไป หนึ่ง เสมอไป หนึ่ง เจ้าบ้านไฮเดนเฮลผลงานการเล่น ห้า นัดที่ผ่านมาทุกรายการถือว่าทำได้ดีครับ เก็บชัยมาได้ สอง เสมอไป สาม นัดล่าสุด ส่วนผลงานการเล่นในบ้าน ห้า นัดที่ผ่านมาก็ทำได้ดีเช่นเดียวกันครับ เก็บชัยไปได้ สาม เสมอไป สอง ฟรังก์สมิธผู้จัดการทีมไฮเดนเฮลจะจัดทัพมาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับ ผู้รักษาประตูเป็นเควิน มุลเลอร์ กองหลังเป็นเบนเดดิก กิมเบอร์กับแพทริก ไมกา ปีกซ้ายเป็นยานนิคลาสเบส ปีกขวาเป็นมาวิน เฟียริงเกอร์ กองหน้าตัวเป้าเป็นทิมคลายเดียครับ ส่วนทีมเยือนอย่างทัพเสือเหลืองโบรุสเซีย ดอร์ทมุนด์ ห้า นัดทุกรายการทำได้ยอดเยี่ยมครับ เก็บชัยมาได้ สาม เสมอไป สอง ผลงานการเล่นนอกบ้านรักษามาตรฐานไว้ได้ดีครับ เก็บชัยมาได้ สอง เสมอ สอง แพ้ไป หนึ่ง กุนซือทัพเสือเหลืองโบรุสเซีย ดอร์ทมุนด์อย่างเอดิต แคชิต จะจัดทัพมาในแผน สี่ หนึ่ง สาม สอง เอเดนซาน เมเยอร์รับหน้าที่เฝ้าเสา แบ็กซ้ายเป็นเอียน แมดเซน แบ็กขวาเป็นโทมัส มูเนีย กองกลางตัวรุกเป็นมาเชล ซาบิเซอร์ ส่วนสองประสานแดนหน้าคอยจับสกอร์เป็นนิคลาส ฟูคุกกับยุสซูฟา มูโกโกครับ คู่นี้เปิดราคามาทางด้านเสือเหลืองโบรุสเซีย ดอร์ทมุนด์ต่อเจ้าบ้านไฮเดนเฮลอยู่ที่ครึ่งควบลูก ทั้งสองทีมเจอกันมาเพียงแค่ สอง ครั้ง และแบ่งเสมอไป หนึ่ง ชนะไป หนึ่ง ส่วนอันดับของทั้งสองทีมถือว่าห่างกันอยู่พอสมควรครับ ด้วยนักเตะและขุมกำลังที่เหนือกว่าของทางด้านเสือเหลือง หากวันนี้จัดฟอร์มทีมมายังเหมือนเดิม และการจัดทีมเพื่อไม่ให้ตีไข่แตก ยังไงเกมนี้เสือเหลืองโบรุสเซีย ดอร์ทมุนด์เอาอยู่นอกบ้านได้อย่างแน่นอนครับ